นี่คืออ่องปูนะครับ ใครเคยกินบ้างครับเนี่ยครับ อ่องปู นี่ครับนะ โอ้โห กลิ่นหอมมากเลยนะ เนี่ยครับ อ่องปู ไม่รู้ว่าใครเคยกินบ้าง ถ้าคนอยู่บ้านนอกนะครับ บ้านนาน่าจะเคยกินเนาะ แต่คนในเมืองอาจจะไม่เคยกินก็ได้นะ วิธีกินก็ง่ายๆ ครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ วิธีกินก็แบบนี้ครับ ง่ายๆ ข้าวเหนียวจิ้มครับ นี่ข้าวเหนียวจิ้มอย่างเงี้ยครับ จิ้มอย่างนี้เลย
เอาหน่อย
จิ้ม เหนียวจิ้มครับ แล้วก็ใส่ปากครับ ข้าวเหนียวจิ้มแล้วใส่ปาก ง่อม เป็นไงบ้าง ลำก่อ อร่อยไหม
เค็มๆ
อร่อยนะ นี่ เหนียวจิ้มแบบนี้นะครับ ใส่ปาก อร่อยมาก ถ้าไม่ใส่ปากก็ไม่อร่อยใช่ไหม แม่นบ่ เป็นไงบ้างรสชาติ นี่ เดี๋ยวจิ้มเลย
อย่างได้บางตั๋วก็เอาต๋าออก บางตั๋วบ่เอาต๋าออก
<laughs> บางตัวก็มีตา บางตัวก็ไม่มีตาใช่ไหม นี่อ่องปู คนที่อยู่บ้านนอกบ้านนานะครับ น่าจะเคยกินเนาะ ถ้าเป็นบ้านนา บ้านต้ง บ้านนาเนี่ย อร่อย ลำแต๊ๆ แซ่บหลาย อันนี้เขาเรียกว่ายำจิ๊นแห้งนะครับ เนี่ยครับ เขาฮ้องว่ายำจิ๊นแห้ง ก็เป็นเนื้อที่สุกแล้วนะ แต่ว่าเป็นเนื้อแห้งอะนะ เอามายำนะ
จิ๊นแห้งแล้วแต่ยังมีน้ำอยู่
ยำจิ๊นแห้งอะ เป็นจิ๊นแห้ง แต่ว่าเอามายำนะ มันก็เลยมีน้ำนะ อันนี้ก็ยำเหมือนกันนะ ยำปลาป๋อง
ใส่ผัก
ยำปลาป๋อง
แล้วรถนะ ปิ๊กเลย
มีจะนั่งคันนี้ตาเหรอ ตากะ
รถไหล